เฟินเดอร์ พูดแบบนี้มาเยอะแล้ว เดี๋ยวอิงเดี๋ยวก็มี ไม่อะไรอ่ะ แน่นอน ก็เขาตั้งให้หนูอ่ะ เดี๋ยวถอดเสื้อ เดี๋ยวถอดเสื้อคาไลฟ์ <laughs> เพราะว่าแบบชิวๆไม่ได้กินค่ะข้าวเย็นอ่ะ กินแต่ข้าวบ่าย เหมือนแค่ให้ไปถ่ายเฉยๆอ่ะแบบถ่ายเล่นๆนะเขาไม่ได้จ้างหรืออะไรเพราะว่า <coughs> เขาเป็นสายที่แบบว่า ถ่ายรูปให้คนฟรีอ่ะแบบอยากถ่ายก็บอกเขาได้ตลอดแบบถ่ายให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย ใช่เขาพาไปส่งที่BTS แยกคปอแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายเลย รู้ไหมพวกหนูไปสาย แล้วทีนี้หนูไปถึงใช่ป่ะหนูก็แบบเออขอโทษนะคะที่มาช้ามาสายอะไรอย่างนี้แล้วพี่เขาบอกทำไมถึงมาสายล่ะแล้วพี่เขาก็พูดแบบอมยิ้มอะไรเงี้ยแล้วหนูก็บอกว่าก็รอเพื่อนแล้วก็รถติดด้วยแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่รถติดเลย ก็คือไอ้ลี่แหละไอ้ลี่มันก็เลยบอกพี่เขาว่า ลี่มันช้ามันตื่นไอ้พี่ก็แบบสายแล้ว แต่พี่เขา friendly ดีหนูชอบ อืม อืม นี่มันแต่งหน้าไม่ทันมันแต่งหน้าไม่ทันแล้วไม่สวยแล้วมันบอกว่าเออมันพี่เขาก็บอกว่าถ่ายสิไหนๆก็มาด้วยกันแล้วงี้มันบอกว่าไม่ถ่ายไม่ได้แต่งหน้าสวยๆมาไม่อยากถ่าย ก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่ว่าหนูกับลี่อ่ะก็ถ่ายคู่กันมีอยู่สองสามรูปนะ ถ่ายคู่กันอยู่ แล้วพี่เขาบอกว่า ทำไมไม่ให้เพื่อนใส่ชุดนักศึกษามาด้วยหนูก็เลยบอกเอ้า ก็พี่ไม่ได้บอกแล้วก็แบบพี่บอกหนูคนเดียวอะไรงี้แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วย อืม ลิลลี่ค่ะเพื่อน ดูกางเกงหนูดิหนูอ่ะผอมเลย หนูผอมเด้อดูกางเกง รวมจัดจะหลุดแล้วเนี่ย ก็วันนี้ผอมแล้วไง อืม ใช่ ต้นแบบนี้ค่ะ ไม่มีคนอ่ะ เสื้อหอมป่ะ ชอบ ไม่ค่ะ เรียกคนละ บอกว่า100อืม เอ้ย ขี้เกียจนะ ส่งมาเลย
สวัสดีครับ ผมกัปตันสัญชัย
เอ้ย ก็เลยใช่หนูก็น่ารักเฮ้ยมันเห็นอันเนี้ยไม่อยากให้เห็น รู้สึกเหมือนเป็นคนแมนแมนเนี่ยไม่รู้อ่ะ เฮ้ยแต่สวยว่ะ ถ้าแบบนี้หนูสวยป้าขนาดทำผมแบบนี้อ่ะสวยหวานรู้สึก น่า หายแล้ว Very good ที่เรามองอย่างนี้ค่ะ ไม่มีใครคุยด้วยอะ โอ้ ถูกต้องวันนี้หนูเป็นลูกพี่พี่นะหนูแต่งตัวแบบเฟี้ยวๆเด้อแบบดูเท่ๆเด้อ โอ้ยมีนะ ไม่อยากใส่อะ อร่อย ใช่ ขอโทษ โอเคเหมือนกันค่ะ ไม่อยากใส่ อร่อย ถ้าแบบว่า <laughs> โอ๊ยก็ใส่ตัวข้างในอยู่เนาะไม่ได้แบบโป๊เท่าไหร่ ไม่อะ เก็บไว้บอกรักคนที่ใช่ดีกว่า ไม่เคยทำลายอะ แต่หนาวฝนตก หน้าหนูไม่เท่ากับอันนี้เนาะ พี่เลี้ยงนะ พี่เลี้ยงหนูกับเพื่อนสิ ไม่ค่ะต่างคนต่างอยู่ห้องของเออ พ่อเหรอ หมายถึงอะไรหมดเท่าไหร่ เปิดแล้วหนูเรียนซัมเมอร์อยู่เนี่ยทุกวันเนี่ย เดี๋ยววันที่5-6ก็สอบละ อ๋อ 5,000 5,000ประมาณ5,000ล่ะ โอเคไหมล่ะ5,000เอง พวกหนูกินน้อย แรงว่ะ5,000ต่อคน เวอร์ ไม่ขนาดนั้นเท่าไหร่ พี่เคทำอะไรอยู่ พี่ว่าเกินจริงเหรอ <laughs> ไม่5,000สองคนน่ะได้ ที่พักเท่าไหร่ประมาณ2,000ที่พักประมาณ2,000ค่ากินสักคนละพัน ก็คนละ1,500แหละค่ากิน ฮะ แล้วจะไม่ร้องอยากได้อะไร ฮะ พี่หมายถึงอะไรอ่ะขอบคุณค่ะพี่เค อ้าวสรุปพี่ชื่อเคหรือพี่วิส อ๋อ หมายถึงว่าอยากได้อะไรเหรอ หนูอยากได้ สองชื่ออ๋อโอเค อยากได้แพนดอร่า <laughs> อืมใช่หนูอยากได้แพนดอร่า อันไหน อันที่มือเท่าไหร่วะ14,000กว่าปะ อันนั้นหนึ่งได้ดูได้ดู ว่า พี่จะซื้อให้เหรอตลก เว้ย ไม่โอ๊ยก็นึกว่าจะซื้อให้แล้วถามทำไมถ้าแค่ดูอะ ไม่ได้กินข้าวอะค่ะ เดี๋ยวให้ดู หนูกินคนเดียวยังไม่พอเลยจะให้เรียกพี่ไง เอ้าจะซื้อให้แฟนก็ไม่หาเองสิทำไมต้องมาถามหนูไม่ได้ดู อย่ามาซื้อเหมือนกับหนูนะคะ เดี๋ยวบล็อก หรือวะ นี่อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันเนี้ยสวย เซตนี้อยู่ที่14,300
Daddy's home.
กว่าพี่จะมีแฟนอะ โอ้ยมอไซค์ก็ส่วนมอไซค์สิ อยากมีเมีย <laughs> พี่อยากมีเมียพี่หาเมียสิมาถามหนูทำไมอ่ะ อ่ะเก็บซื้อเองก็ได้ ไม่ง้อใคร ยังอยากได้มากๆเลยแต่ถ้าจะมาบอกว่าอยากได้ก็มาเป็นแฟนพี่สิหนูไม่เป็นนะ <laughs> โนความคิดนี้ รอหนูเก็บตังค์ก่อนเนาะ เศร้าว่ะแล้วคน ไม่แต่ถ้ามีแฟน แบบสักอายุยี่แบบ มีแฟนอะอายุ22 23 24เนี่ยที่แบบว่ารวยๆที่แบบมีตังค์ใช่ไหมมันชอบซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์แฟนอะ เออแบบนั้นอะหนูก็ว่ากันดีนะถ้าหนูมีแฟนนะ หล่อไม่พอยังจะแบบใจดียังจะแบบชอบเซอร์ไพรส์อีก ชอบอ่ะ ทำไก่ จุดไหนเดี๋ยวก็มีแค่ยังไม่ถึงเวลา น้องพี่น้ำมนต์เนาะ ไม่เชื่อ แล้วแต่ไม่ได้บอกให้เชื่อ ไม่รู้เอ้า แหม คนบ้าอะไรจะไม่มีแฟนตั้งจนจบปีสี่ไม่ใช่หนูละหนึ่ง <laughs> งัว พูดไปงั้นแหละ ฮะหลินซุยใครอีกเนี่ย หลินหุยใครอ่ะ เฮ้ยสาวแต่สมอง แต่หนูอ่ะไม่ไง <laughs> หนูไม่อะ เมื่อกี้หนูโอเคบ๊ายบาย เบื่อเหมือนกันเมื่อกี้หนูจะฝึกเต้นไม่เมื่อกี้หนูจะถ่ายคลิปเต้นใช่ป่ะแต่แบบ ไม่โอเคเลยอ่ะไม่สวยเลยอ่ะ จ้า พ่อหนุ่ม มีแฟน อ้าว ไม่มีแฟนแล้วทำไมจะเอาไปสาวอื่นอ่ะอ๋อเอาไปคนคุยเหรอ พี่วีสวัสดีค่ะ อ๋อจ้า หนูไงเอาหนูเป็นแฟนมา สวยด้วย จน จนสวยด้วยจนด้วยแล้วก็รักเดียว เลิศ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพลงครับ
มาจากสาขาไหนคะ
การโรงแรมครับ
มีแฟนที่บ่นน่ะดีจะตาย
ถามเลยนะคะ รู้จักคำว่าภาวะโลกร้อนไหมและเข้าใจไหมว่ามันหมายถึงอะไรคะ
เก่งคอมเก่งคอม โอ้ยหนูไม่ใช่ลีนุก น่าสน อืม หนูพูดเล่นไปงั้นน่ะ บ๊ายบาย เออหายกันติดต่อไปเถอะไม่ได้อยากติดต่อกับคนมีแฟน ถ้าหนูมีแฟนน่ะหนูก็จะเลิกติดต่อกับพี่ๆเหมือนกัน ไม่อยากยุ่งกับคนไม่มีแฟน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ทำให้อยาก แต่ว่าเนาะอยากได้อันไหนส่งมากัน ว้าวอ้าว โอเค เลิศ พี่แอส โอ้ยไม่เลยจะเล่าให้ฟัง ไม่เล่าอะ เขารู้กันหมดแล้วอะ ไม่เล่าแล้ว พี่วิสทำไม พี่เอสไป อันนี้มาแล้วเหรอทำไมทุ่ม 14แล้วไวจัง เออจะบอกว่าหนูไปทำธรรมศาสตร์ใช่ปะ โอ้ คือแบบ ไม่ได้ถามตูมตามค่ะอยู่เงียบๆอยู่ห้องมืดจ้ะ ก็ชอบมืด <laughs> ก็ชอบมืดมืดไง <laughs> เอ้ย ฮะ เอาหนูไปทำมอธรรมศาสตร์อะเขาให้นัดเขาให้เจอตรงตึกอะไรสีแดงสีแดงนั่นแหละแต่หนูอะไม่รู้ แล้วแท็กซี่อะคือมันอะบอกว่าจะไปประตูไหนใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าประตูหนึ่งเออโอเคพวกหนูก็ แท็กซี่พาไปถูกละแต่แท็กซี่อะ พาเข้าไปแบบข้างในแบบลึกมากพาไปเรื่อยๆแล้วไม่ถามพวกหนูก่อนสักคำว่าจะลงตรงไหนคือมันไม่พูดแล้วหนูก็นึกว่าคือหนูไม่รู้ไงน้องไม่เคยไปมอธรรมศาสตร์แล้วพวกหนูไม่รู้แล้วหนูคิดว่า เอออาจจะยังไม่ถึงประตูที่แบบจะเข้าไปในมอจริงๆก็ได้ แต่มันพาไปเรื่อยๆอะ แล้วมันก็ถาม มันก็เพิ่งจะมาถามแบบ ตอนที่แบบมิเตอร์แบบไปกี่บาทแล้วไม่รู้แล้วมันเพิ่งมาถามว่าจะลงตรงไหนหนูก็เลยโอเคงั้นข้างหน้านี้ค่ะลง ข้างหน้าจะมา มันเป็นสนามฟุตซอล <laughs> ก็มีนะ แกไม่ได้ไปเดินฟิลหรอไม่ได้ไป เหนื่อยชิปถ่ายรูปชุดนักศึกษา เกือบ100รูปมั้งเพราะมันมีตากล้องสองคนมาที่เป็นเพื่อนกันอะตากล้องสองคนมาแล้วอีกคนถ่ายหนูเสร็จอีกคนก็มาถ่ายหนูต่อเออแล้วก็ถ่ายเสร็จหนูก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาถ่ายอีก ก็อยู่กันจนแบบบ่ายโมงมั้ง อุตส่าห์ไปรออ้าวเหรอสมหนัก ไม่เจอฉันหรอกเพราะฉันอะสวยเกินไปตัว secret ต้องเก็บไว้เป็นทีหลัง เออ ไม่ก็ ไม่ได้แบบว่าเป็นไม่ได้แบบเขาไม่ได้จ้างอ่ะคือเขาชวนไปถ่ายเล่นๆนะพี่เข้าใจ feel ไหมอ่ะ เออใช่ค่ารถอืม โอนมาให้หนูสิ <laughs> นั่นไงอะไรอะเอ้าเป็นก่อน ก็เขาชวนไปถ่ายเล่นๆเฉยๆเขาถ่ายฟรีอะแล้วเขาหานางแบบแบบอันนี้เฉยๆอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ดีตรงไหน ก็อยากถ่ายด้วย ก็เรา นั่นแหละแบบ ไม่เป็นไรหนูไม่ได้อยากได้ค่าตัวอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบว่าจ้างมาถ่ายงานหรือถ่ายอะไรก็แค่ถ่ายเล่นๆนะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะหนูอย่างน้อยหนูก็ได้รูปแล้วไง โอ้ค่ะ เธอไม่เชื่อว่าสวยก็ไม่ได้บอกให้มาชมเนาะ เขามีเมียเขามีเมียมีลูกแล้วค่ะ ต่อยอดแล้ว พี่เป็นตากล้อง <laughs> พี่เป็นตากล้องเหรอ โอ้ อืม อืมเอาให้ หนูเอารูปสาวที่เขาถ่ายให้ดู โคตรแซ่บ แล้วตอนที่เขาพาหนูกับลี่ไปส่งตรงเอเอ่อ BTS ใช่ป่ะแล้วเขาถามว่า วะ แล้วเขาถามว่า แล้วหนูอ่ะ ปกติถ่ายรูปอะไรแบบแนวไหนอะไรใช่ไหมหนูบอกก็ถ่ายได้หมดอะแบบเออได้หมดอะแต่ว่า ถ้าจะเซ็กซี่อะเซ็กซี่เกินอะหนูไม่เอาหนูไม่ใช่แนวนี้เท่าไหร่แล้วพี่เขาบอก อืมโอเค ไว้ถ้ามีโอกาสก็จะแบบนัดถ่ายอีกอะไรเงี้ย ไป นั่นเดี๋ยวเอาให้ดู อืมอันเนี้ยแซ่บแซ่บชิปแบบ เนี่ยดูดิ ดูดิดูนี่ ดู ใครเหรอเขาไม่บอก แบบนั้นเขาให้เขาตัวใช่ปะ ไม่ก็ถ่ายเล่นๆน่ะก็ถ้าใครอยากถ่ายก็เรียกเขาไปถ่ายได้คือเขาถ่ายให้ฟรีไง อืม แบบก็ถ่ายเล่นๆอ่ะแบบไม่ได้คิดตังค์อะไรอย่างนี้แล้วเขาไอ้ผู้หญิงนี้น่าจะเป็นแนวนี้อยู่แล้วอ่ะ โอ้หนูรู้สึกว่าแบบ อ๋อหนูอยากรู้ <laughs> อืมใช่ใช่ หนูอยากรู้ว่าไอ้พวกที่เป็นตากล้องอ่ะไอ้พวกที่เป็นตากล้องใช่ป่ะแล้วพอทีนี้ได้งานที่แบบว่า ผู้หญิงเซ็กซี่ที่แบบโชว์ก้นแบบใส่บิกิใส่แบบยกทรงใส่เกงในอ่ะ แล้วพวกตากล้องหวั่นไหวบ้างไหมวะแบบบางทีอ่ะพวกตากล้องหวั่นไหวบ้างปะ หนูอยากถามอยากรู้ ไอ้สาวตากล้องสมว่า รู้งี้ อยากเปย์เป็นหมื่นซื้อกล้องดีกว่า ฮะ พี่ไม้ไม้สวัสดีค่ะได้อะไรมากกว่าเยอะ หรือปะ ไม่หนูถามว่า ตากล้องอ่ะ ไอ้พวกที่ พวกตากล้องที่แบบ ถ่ายสาวเซ็กซี่อ่ะแบบใส่ยกทรงใส่เกงในเนี่ยเขามีหวั่นไหวบ้างไหม ดูดิ แต่หนูอ่ะไม่ใช่แนวนี้หนู ไม่ไหววะ เฮ้อ แล้วนี่ อ๋อพี่เอสแนะนำไปเป็นตากล้องซะ ตากล้องอ่ะ <coughs> พอเจอสาวเซ็กซี่แบบเนี้ยหวานเจี๊ยบแล้วก็ทำทรงแบบ เออขอโทษนะครับเออ ต้องเอามือไว้อย่างนี้อย่างนี้ต้องแบบจับตรงนี้อะไรอย่างนี้ <laughs> โคตรคุ้ม อะไรหมายถึงรูปสาวรูปแบบ สาวที่ตากล้องถ่าย เหรอเขาเป็นมนุษย์ <laughs> แต่ว่ามีเมียแล้วนะอะไรเงี้ยมีเมียมีลูกแล้วนะ